สวัสดีครับ วันนี้เรามีโน้ตบุ๊ก gaming ดีไซน์หรูหราโดดเด่นนะครับสำหรับ Dell จี ห้า ห้า ห้าห้าเก้าศูนย์ ตัวนี้จะมีอะไรบ้างไปชมกันต่อเลย Dell จี ห้า ห้า ห้าห้าเก้าศูนย์ เป็นโน้ตบุ๊กที่จัดได้ว่ามีความครบครันในการใช้งานหลากหลายด้าน ตรงความต้องการของผู้ใช้ทั้งกลุ่มผู้ที่เป็นเล่นเกม หรือใช้งานทั่วๆไป หรือคนที่รักความบันเทิงมัลติมีเดียต่างๆ สเปคภายในแรงลื่นมีไฟคีย์บอร์ดเป็นสีฟ้า ใช้งาน Windows สิบ ด้วยการสแกนลายนิ้วมือที่ปุ่ม Power แถมให้การรับประกัน สอง ปีอีกด้วย เป็นแบบ Dell Premium Support On-Site Service มาดูสเปคเครื่องกัน ซี พี ยู เป็น Intel Core ไอ เจ็ด เก้าเจ็ดห้าศูนย์ เอช ตัวแรงยอดนิยม การ์ดจอเป็นการ์ดจอแยก NVIDIA GeForce จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์ หน้าจอขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว Full เอช ดี Panel ไอ พี เอส แรมขนาด แปด กิกะไบต์ ดี ดี อาร์ สี่ หน่วยความจำเป็น เอส เอส ดี เอ็ม พอยต์ ทู เอ็น วี เอ็ม อี ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิก ทำงานร่วมกับฮาร์ดดิสก์ธรรมดา ความจุ หนึ่ง เทราไบต์ โอ เอส เป็น Windows สิบ Home แท้ ประกัน สอง ปี Premium Support On-Site น้ำหนักอยู่ที่ สองจุดหกแปด กิโลกรัม Dell จี ห้า ห้า ห้าห้าเก้าศูนย์ ใช้งานได้อย่างหลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานทั่วๆไป เล่นอินเทอร์เน็ต ออนไลน์ ดูหนังฟังเพลง ดู Netflix เล่นเกมสามมิติทั้งออนไลน์และออฟไลน์ได้อย่างลื่นไหล ใช้งานหนักๆเช่น process ภาพผ่านโปรแกรม Lightroom ก็สามารถทำได้เป็นอย่างดีทีเดียว Dell จี ห้า ห้า ห้าห้าเก้าศูนย์ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการโน้ตบุ๊กเอาไปเล่นเกมเป็นหลัก รวมไปถึงเอาไปทำงานด้วยเพราะว่าดีไซน์สวยงามแล้วก็เรียบง่ายแต่ก็ยังโดดเด่นอยู่นะครับ มาพร้อมกับสเปคที่แรงไม่ว่าจะเป็น ซี พี ยู การ์ดจอ หน้าจอ ไอ พี เอส สีสันสวยงามสดใสนะครับ มาพร้อม Windows สิบ แท้ ใช้งานได้ทันที มีสแกนลายนิ้วมือด้วย สามารถใช้กับ Windows Hello เพื่อเข้าใช้งาน Windows สิบ ได้ด้วย
Come back to, to me. Come back to, come back to me. Come back.